ค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงข่าวการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีพร้อมกับให้สัมภาษณ์นะคะถึงกรณีความคืบหน้าการลาออกของนายกฤษดารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมคณะอำนวยการการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาล จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวถึงการจัดงานเฉลิมพระเกียรติว่าในปีนี้เป็นปีมหามงคลสมัยพิเศษรัฐบาลจึงเห็นสมควรดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติทุกประการ โดยจะมีการจัดงานพระราชพิธี งานพิธีการ โครงการและกิจกรรมเพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีมีสุข มุ่งเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดโดยรัฐบาลได้มีการเสนอจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติในนามรัฐบาลจำนวน 10 โครงการ อาทิโครงการสวนสาธารณะบึงหนองบอน โครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่า เพื่อฟื้นฟูและรักษาสภาพป่าต้นน้ำ โครงการแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 72 แห่ง โครงการ 10 คลองสวยน้ำใส คนไทยมีสุข เพื่อเป็นการสืบสานและขยายผลต่อยอดพระบรมราโชบาย ในการพัฒนาแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำต่างๆ ที่เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งนี้ในเดือนกรกฎาคมจะมีการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการในนามรัฐบาลทั้ง 10 โครงการด้วย และจะได้ร่วมกันจัดทำกิจกรรมกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด พร้อมเชิญชวนประชาชน องค์กร มูลนิธิ และภาคเอกชนต่างๆ ได้ร่วมกันแสดงถึงพลังแห่งความจงรักภักดี และความสามัคคีของปวงชนชาวไทย เนื่องในโอกาสเป็นปีมหามงคล ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ และในวันนี้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงความคืบหน้า หลังให้โอกาสนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กลับไปทบทวนการลาออกจากตำแหน่งอีกครั้งว่า ตอนนี้ยังไม่ทราบ ต้องไปดูที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อน หากใบลาออกมาถึงแล้วก็ถือว่ามีผลทันที เมื่อถามว่าหากการลาออกมีผลจะกระทบต่อการทำงานของกระทรวงการคลังหรือไม่ นายกรัฐมนตรีย้ำว่าไม่มีปัญหา ส่วนที่มีความเป็นห่วงว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้จะเกิดขึ้นอีกในกระทรวงอื่นๆ และจะต้องมีการพูดคุยสอบถามอย่างชัดเจนหรือไม่ นายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นห่วงทุกเรื่อง ในความไม่สบายใจของทุกคน จะพยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ เพื่อให้ทุกคนมีความสบายใจ แต่ก็จะต้องยึดโยงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับพรรครวมไทยสร้างชาติ และขออย่าพูดถึงวิธีการอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะทุกคนทราบดีว่าเป็นโควต้าของพรรครวมไทยสร้างชาติ และส่วนตัวให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลเสมอ เมื่อถามว่าจะสามารถเปลี่ยนโควต้ากระทรวงได้หรือไม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าโดยส่วนตัวไม่ทราบ เพราะยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน จึงต้องพูดคุยกับนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติก่อน แต่เชื่อว่าในวันที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีก็น่าจะมีโอกาสพูดคุยกันค่ะ